ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็มาเทสดูว่าเผือกนิ่มหรือยังก็ใช้ส้อมนะครับ จิ้มลงไปก็โอเคแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาเผือกขึ้นเลย เราจะเอาเผือกตักขึ้นมาเลยนะครับ เผือกเนี่ยให้นิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าไม่นิ่มเดี๋ยวเผือกจะไม่สุก เวลาเราทำต่อจะไม่อร่อย อันนี้ผมจะเอาตักออกมาให้หมดก่อนนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็โอเค นิ่ม แต่ไฟเนี่ยต้องให้แรงหน่อยนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟอ่อนเลยนะ เราต้องการเวลาแล้วก็ความสุกที่พอดี คุณผู้ชม เวลาเราเอาเผือกขึ้นมานะครับ เราต้องบี้เผือกทั้งๆที่เผือกร้อนอยู่เลยนะ บี้ให้มันเละที่สุดเท่าที่จะเละได้เลยนะครับ ผมเลยบอกว่าเวลาที่เรานึ่งเผือกอะ เราต้องให้เผือกของเรานิ่มจริงๆ เพราะไม่งั้นมันจะด้านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเผือกละเอียด ตอนนี้ผมก็บดหรือว่าบี้เผือกของเรานะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ ให้ละเอียดแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราตั้งกระทะรอไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเผือกเนี่ยครับ ไปคั่วกับกระทะนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการคั่วเผือกนะครับ ผมจะใช้เป็นกะทิเคลือบไปในตัวของกระทะนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ กะทินี้ค่อยๆใส่ได้ เราก็จะเคลือบไปเลยนะครับ แบบนี้เกลี่ยให้ทั่วกระทะ เพื่อจะได้มีความหอมของเผือกด้วยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาเผือกลงได้เลย เผือกที่เราบดมาอย่างละเอียดเลย ผมใช้เผือกวันนี้หนึ่งกิโลนะครับ น้ำตาล ยี่สิบ กรัม สองร้อย กรัมนะครับ ไฟเนี่ยใช้อ่อนๆนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องแรงมากนะครับ กระทะเราก็จะหอมกะทิไปด้วยนะครับ แล้วก็มันจะเข้ากับในส่วนของเผือกด้วย อันนี้ผมก็จะคั่วไปก่อนครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะนี่นะครับ คนเผือกไปเรื่อยๆนะครับ จนเผือกของเราอะครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะ ระหว่างนี้นะครับ ผมก็จะใส่น้ำตาล เมื่อกี้บอกไปเผือกหนึ่งกิโล น้ำตาลก็ สองร้อย กรัมนะครับ อันนี้ชั่งมาแล้วนะครับ โอเค พอดีเลยครับ พอดีละ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าคั่วไปเรื่อยๆ ผมก็จะใช้ทัพพีมาช่วยหน่อย จะได้ละเอียดขึ้นนะครับ แบบนี้ ไฟกลางๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ คั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวน้ำตาลผมจะใส่อีกหน่อยนะครับ ที่ตวงไว้ แล้วนะครับเราก็เพิ่มกะทินะครับอีกหน่อยนึงทยอยใส่นะครับค่อยๆใส่ไป น้ำตาล ทีนี้เราก็จะ คนไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะออกแรงนิดนึง เราจะผัดไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ได้ได้แล้วเราก็เดี๋ยวจะลงไปใน พิมพ์ของเรากันเลยนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็มา เกลี่ยเผือกนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้แน่นๆเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีเกียงก็ใช้เกียงทำขนมได้ครับ พอดีวันนี้เกียงของเชฟพังครับ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อใหม่ก็เลยใช้เป็น ทัพพีแทนนะครับ ชั่วคราวเนาะไม่ว่ากันเนาะ โอเค แล้วทีนี้เราก็ทำด้านบนให้เรียบกัน แบบนี้นะครับ ให้เสมอกันเลย
โอ้ย ไม่ติดอ่ะ
ตอนนี้ผมเกลี่ยหน้าเผือกของเราเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปเข้าตู้เย็นสัก ห้า ชั่วโมงนะครับ หรือว่าประมาณสัก สักพักหนึ่งจนกว่าจะแน่ใจว่าเผือกของเรา แข็งตัวนะครับ แต่อย่าลืมนะต้องให้เผือก เย็นก่อนนะครับ อย่าใส่ตอนร้อนๆอย่างเด็ดขาด